สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการเล่นเกมตามใจฉันกับเกม Tomb Raider 2 Remastered นะครับ วันนี้นะครับจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับกับเกม Tomb Raider 2 Remastered จ้า เราจะมาเล่น สอง ฉากสุดท้ายของเกมนี้กันนะครับ แต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่า สอง ฉากสุดท้ายนี้นะครับผมจะไม่ใส่ timestamp เลยครับว่าตำแหน่งไอเทมมีอะไรนู่นนั่นนี่เอาเป็นว่าคุณผู้ชมดูตามนี้เลย แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมเก็บไอเทมให้คุณผู้ชมครบแน่นอนนะครับผมอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปชมกันเลยจ้า เอาละครับ เราจะมาลุยต่อกันนะครับกับ The Dragon Lair นะครับผม นี่คืออ่าฉากสุดท้ายในเมืองจีนแล้วนะครับผม โอเค เอาละครับ เราจะมาลุยกันเลย ก่อนอื่นนะครับ เราเก็บของกันก่อนนะครับ นี่ฮะ เก็บเรียบร้อย เสร็จแล้วทีนี้ไปเก็บกระสุนยูซี่เนาะ อ่า โอเค เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมปืน เอ็ม สิบหก ก่อนนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องกำจัดตัวที่อยู่ข้างหน้านี้ก่อนนะครับ โอเค จบไปหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลักๆเลยคือคุณผู้ชมมาสับสวิตช์นี้ครับ เนี่ยเราต้องสับอันนี้ นี่เรียบร้อยครับผม เนี่ยมันต้องกำจัดแบบทุลักทุเลหน่อยนะครับผม อ่า เอ็ม สิบหก เพราะ เอ็ม สิบหก มันจะเดี้ยงเร็วกว่า เสร็จแล้วทีนี้นะครับคุณผู้ชมเข้าไปในนี้เลยจ้า แต่ว่าคุณผู้ชมครับ อ่า ไม่ต้องไปสับสวิตช์นี้นะครับ สวิตช์นี้ก็คือเป็นสวิตช์ปิดประตูนี้นะครับ และยิ่งไปกว่านั้น ไอ้ตัวรูปปั้นเนี้ยมันก็จะฟื้นมาโจมตีเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากจะกำจัดแล้วก็ไปสับสวิตช์แล้วก็ อ่า แล้วก็บู๊กับมันไปครับผม เนี่ยเข้าไปข้างในปุ๊บนะครับ เราจะเจอกลุ่มชุดดำตามนี้เลยครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวเราต้องอ้อมไปก่อน เนี่ยโอ้โห แล้วมาอ้อมหลังเสาอะคิดดู นี่เสร็จไปหนึ่งแล้วครับ โอ้โห แล้วไปโผล่ข้างนอกเฉยเลยครับ อ่ะ เอาเป็นว่าเราเก็บของก่อนละกันเนาะ ระหว่างนี้ โอเค จบไปหนึ่ง จบไปหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ อ่า ตามนี้ฮะ นี่ เดี๋ยวเราเก็บไปก่อนละกัน จริงๆ รู้สึกจะมีห้าคนนะฮะ ในห้องนี้มีห้าคน แล้วหนึ่งในนั้นจะมี key item ด้วย เดี๋ยวมาแล้วครับ อ๋อ มีหกคนฮะ มีหกคน นี่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมนี่ฮะมี key item ด้วย ทีนี้คนนี้เก็บไปแล้วครับเดี๋ยวไปเก็บคนนี้ก่อน อ่าคนนี้ฮะเก็บ เป็น Uzi Clip สองกระสุนส่วน คนนี้นะครับนี่ Uzi Clip เหมือนกัน อ่าอันนี้ก็เป็นกระเป๋าพยาบาลนะครับ เป็น small mini pack แล้วก็คนนี้เก็บยังหวะอ่านี่ฮะคนนี้เป็น key item ฮะ ทีนี้มาเช็คก่อนนะครับว่าตอนนี้ไอเทมมีกี่อย่างโอเคสิบสองอย่างนะครับแล้วก็สิบสองอย่างสุดท้ายนะครับจะอยู่ในห้องข้างในนี้จ้า ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับว่าพวกกระสุนปืนปืนเอยแล้วก็พวกกระเป๋าพยาบาลเนี่ยจะไม่มีผลต่อฉากหน้านะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันครับ โอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปลุยกับมังกรเลยจ้าเดี๋ยวผมจะใช้ grenade launcher ในการจัดการนะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับว่าพวกกระสุนปืนแล้วก็ พวกพยาบาลไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่ามันไม่มีผลต่อฉากหน้าอยู่แล้ว เอาง่ายๆเลยครับว่าฉากนี้มีเท่าไหน จัดให้จัดเต็มเท่านั้นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน เมื่อกี้นี่พลาดไปนิดนึงครับ โอเคเย้ยเกือบโดนเนี่ย คิดว่ามันยิงหมดไปแล้วเกือบแต่เอาจริงๆเกือบไปจริงๆนะฮะ นี่เรียบร้อยครับเสร็จแล้วทีนี้นะครับรอแป๊บดึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเอามีดครับผม เฮ้ยทำไมหยิบแล้วครับเนี่ยผมกว่าจะหยิบได้นี่ นี่ฮะเหมือนตามในเนื้อเรื่องตอนแรกเลยครับผมพอดึงมีดปุ๊บเนี่ยเขาจะตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็กลายเป็นซากอย่างเงี้ยฮะแต่แล้วทีนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราสามารถไปเก็บของข้างล่างนี้ได้เลยจ้าตอนนี้นะครับที่เราได้มาเนี่ยมี สิบสอง อย่างก็จริงแต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่นับอันนี้นะฮะไม่นับ Dagger of Xian นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บให้ครบไปเลยครับผมคือเอาง่ายๆครับเอาจริงๆฉากนี้มีไอเทมยี่สิบสี่ชิ้นซึ่งยี่สิบสี่ชิ้นเนี่ยอยู่ในใต้น้ำนี้หมดเลยจ้า หรือเอาจริงๆระหว่างที่คุณผู้ชมสู้กับมังกรเนี่ยเราก็ดำไปเอาก็ได้นะครับ เนี่ยตอนนี้เริ่มถล่มแล้วครับนึกถึงตอนฉากแอตแลนติสเลยไอ้ถล่มอย่างเงี้ย คล้ายๆกันเลยครับผม อ่ะทีนี้เราดำต่อดำเก็บต่อครับ คือมันจะสั่นๆหน่อยฮะคุณผู้ชม อืม เนี่ยอันนี้ได้ลาบิดี้แพ็กนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอ่า นี่กระสุนยูซี่ครับ ดูก่อนว่าครบหรือยังโอเคครบครับเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ออกจากที่นี่เลยฮะ เอาละทีนี้เราก็ เข้าประตูนี่ครับเสร็จแล้วทีนี้นะครับเราจะเตรียมลุยแบบว่าไม่คิดหน้าคิดหลังแล้วครับวิ่งตลอดเลยครับคุณผู้ชมจากนี้ เอาละครับคุณผู้ชมเรามาถึงฉากสุดท้ายของเกม Tomb Raider สอง อย่างเป็นทางการแล้วนะครับกับฉาก Home Sweet Home ครับ แต่ฉากนี้นะครับไม่ต้องคิดอะไรมากเลยเน้นบู๊ตลอดการเน้นบู๊ตลอดฉากครับผมเสร็จสับปุ๊บนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาไขกุญแจกันก่อนนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไขกุญแจกันละครับเพื่อที่จะไปเอาอาวุธจ้า ทีนี้พอเข้าไปปุ๊บนะครับนี่ฮะตามนี้เลย คุณผู้ชมครับจะบอกอย่างนี้ก่อนว่าฉากนี้มันจะมีไอเทมจุดหนึ่งที่แบบว่าหลายคนอาจจะไม่ทราบเลยนะครับผมคือเอาง่ายๆครับหลักๆเบื้องต้นเลยถ้าคุณผู้ชมเก็บไอเทมห้องนี้คือได้มาส่วนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เราต้องเก็บอีกสามอย่างครับซึ่งจะมีอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ฮะว่า นี่เรียบร้อยเลยครับเมื่อกี้เก็บเยอะเก็บนานไปหน่อยแต่ด้านนี้นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยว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  คือถ้าคุณผู้ชมออกไปนะครับเดี๋ยวมันจะมีศัตรูตัวยิงปืนที่ผมมาจากฉากสองออกมานะครับ เนี่ยเลยต้องแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนคือฉากนี้บอกตรงๆถือว่ายากนะ เพราะว่าไอ้คนยิงปืนนี่แหละปัญหาคือตัวคนยิงปืนที่เป็นที่เราสู้ในฉากสองฉากสามและฉากสี่นั่นแหละแต่ไงมาแล้วครับ เนี่ยมันจะยากตรงนี้แหละเพราะว่าคราวนี้มันยิงรัวกว่าฉากสองฉากสามอีกเออ คือแบบว่า ไม่สนอะไรแล้วอ่ะมาจัดเต็มล้วนๆแต่ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวจะมีสุนัขเข้ามาด้วย เนี่ยเดี๋ยวถ้าเดินไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวบางทีมันจะมีสุนัขมาครับ ตัวโดเบิลแมนนะครับผม นั่นไงมาแล้วครับคนยิงคนหนึ่ง โผล่มาจากข้างล่างเนาะ เมื่อกี้นี้ได้ shotgun ไปหนึ่งแล้วครับ คือจะมีคนยิงหนึ่งจะได้ small mini pack ด้วยนะครับ เนี่ยฮะ ล้มไปหนึ่งคนแล้วครับ คุณผู้ชมครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะมีได้ trophy achievement ที่เกี่ยวกับ การเปิดเพลงด้วยคือ มันจะเป็นการเปิดเพลงปุ๊บเนี่ยเราต้องกำจัดศัตรูให้หมดรวมทั้งน่าจะบอสใหญ่ด้วยมั้งอ่าผมจำไม่ก็ได้ละ คุณผู้ชมก็จะได้ trophy กับ achievement ด้วยและอีก trophy achievement หนึ่งจะอันนี้จะยากนิดนึงคืออ่าคุณผู้ชมต้องล่อบอสใหญ่อะมาที่ห้องน้ำฮะแล้วก็ยิงตายในนั้นนะครับผม ยิงตายในนั้นปุ๊บเนี่ยแล้วทีเนี้ยในซีนฉากจบเนี่ยเราจะเห็นในบอสใหญ่เนี่ยเดี้ยงนะครับผมอ่าซึ่งถ้าเห็นบอสใหญ่เดี้ยงแล้ว จบซีนที่ซีนสุดท้ายพอดีนั่นแหละครับจะได้ trophy achievement นั้นมาพอดี แย่ละ เนี่ยฉากนี้มันจะยากตรงนี้แหละ นี่ฮะ นี่ฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราจะได้ large mini pack มาละ อ่ะเดี๋ยวเราเติมด้วย large mini pack ก่อนเพราะว่าคุณผู้ชมครับเอาตรงๆเลยนะฉากเนี้ยคุณผู้ชมต้องมีทั้ง large แล้วก็ small เนี่ยอย่างละอันนะครับทีนี้เผื่อคุณผู้ชมอาจจะไม่ทราบนะครับว่าให้มาทางเนี้ยแล้วไปทางนู้นครับผมเน่ มันจะมีอีกไอเทมหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่ทราบมี shotgun อยู่ตรงนี้ครับ เน่เก็บมาเรียบร้อยฮะเสร็จแล้วทีนี้ครับเดี๋ยวชักปืนเอาไว้ละกันเพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีกคนหนึ่งมา อ่ะประมาณนี้ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราบู๊แบบไม่ต้องคิดอะไรมากละกันนะครับ เพราะประเด็นคือเดี๋ยวรอ เอ่อให้หัวหน้าใหญ่มาก่อนนะครับ แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเจ้าหัวหน้าใหญ่นี่เคยปรากฏมาแล้วใน ฉากหลักของ Tomb Raider สอง ด้วย คือที่บอกว่าทำไมไม่มีผลต่อฉากนี้ เพราะว่า เราเก็บมาแค่นี้แหละครับ มี shotgun แล้วก็กระสุน shotgun แล้วก็พยาบาลมีแค่เนี้ย อืม เอ๊ะ เมื่อกี้นี้เหมือนมีอะไรกำลังมาเลยอะ หรือผมคิดไปเองไม่รู้ เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่มีอะไรทำครับ เดี๋ยวเราไปเปิดเพลงก่อนดีกว่า คือฉากนี้มันจะเป็นแบบว่าเราต้องตามหาศัตรูไปเรื่อยๆนะครับ คิดซะว่าเป็นฉากเกมยิงปืนทั่วไปแล้วกัน อืม มาแล้วครับ หัวหน้าใหญ่ เนี่ยถ้าขึ้นพลังนี่คือมาละ คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมสังเกตนะฮะ นี่ฮะคือคนเดียวกับที่ปรากฏในฉากสี่นั่นแหละฮะแต่คราวนี้นี่มันมารีเวนครับเพราะว่ามีผ้าพันแผลจบแล้วจ้า นี่ฮะถ้าขึ้นฉากอย่างเงี้ยแล้วไอ้ตัวร้ายตัวเมื่อกี้ตายในห้องเนี้ยเราได้ trophy achievement ดังกล่าวมานะครับ
Don't you think you've seen enough?
แปลง่ายๆก็คือว่า ยังเห็นไม่พอใช่ไหม หรือแปลง่ายๆคือเห็นแค่นี้ยังไม่พอใช่ไหมตูมเลยจบนี่คือฉากจบของเกมครับผมอ่าเน่เราก็ได้ Secret File มาครบแล้วแล้วก็เก็บของมาประมาณนี้แล้วก็ใช้เวลาไปเจ็ดชั่วโมงกว่าในการจบเกมนะครับนี่ก็คือทั้งหมดของรายการเล่นเกมตามใจฉันเกม Tomb Raider สอง นะครับผมอ่าแล้วก็ติดตามต่อในเกม Tomb Raider สาม ในโอกาสต่อไปละกันนะครับแล้วก็ก่อนจะขอรีวิวหลังเล่นจบเลยละกันหรือว่าความรู้สึกความรู้สึกหลังเล่นจบเลยคือตั้งแต่ฉากเทือกเขาทิเบตอ่ะจนถึงอ่าประมาณ Temple of เสียนนี่แหละครับ เป็นฉากที่แบบว่าเล่นแล้วอยากจะหลับจริงๆอ่ะเออแต่ว่าพอตั้งแต่ Floating Island จนมาถึงฉากสุดท้ายนี่คือเฮ้ยมันไม่ได้หลับแล้วแต่ว่ามันมีความรู้สึกเบื่อแหละแค่นั้นเองอ่าอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองละกันนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าภาคนี้ให้คิดซะว่าเหมือนดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมอ่าโอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับรายการเล่นเกมตามใจฉันนะครับผิดพลาดประการใดๆไปก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามมาตั้งแต่คลิปแรกจนถึงตอนนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปกับ Tomb Raider สาม นะฮะสวัสดีครับ